ถ้าคุณอายุ 30 บวก และอยากมีผิวสว่างใสไร้ริ้วรอย ถ้าคุณไม่มีผลิตภัณฑ์กลุ่มนี้ไว้ใช้ไซถือว่าผิดนะคะ มันคือกลุ่มของผลิตภัณฑ์ที่ช่วยในการผลัดเซลล์กระตุ้นเซลล์ผิวใหม่ รู้หรือไม่คะว่ายิ่งคุณอายุเยอะการผลัดเซลล์ผิวของคุณยิ่งแย่ลง และนี่คือ 3 สิ่งที่คุณจะเจอ ถ้าคุณไม่ใช้ผลิตภัณฑ์ผลัดเซลล์ผิว 1. คุณจะเป็นสิวง่าย เพราะจะมีความเสี่ยงมากขึ้น 2. ที่เกิดจากการอุดตันรูขุมขนจากเซลล์ผิวเก่า คุณจะเปลืองตังค่าครีมเพิ่มขึ้น ยิ่งคุณมีเซลล์ผิวเก่าค้างบนใบหน้าประสิทธิภาพของครีมที่คุณใช้มันก็ยิ่งลดลงค่ะ เพราะผิวมันถูกบล็อกโดยเซลล์ผิวเก่าค่ะ 3 และสุดท้ายถ้าคุณไม่กระตุ้นการผลัดเซลล์เลย ความหมองคล้ำความดำบนใบหน้าแถมริ้วรอยก่อนวัยมาแน่นอน วันนี้ไซมี1สารสกัดที่ช่วยกระตุ้นการผลัดเซลล์ผิวที่สำคัญมันไม่ใช่ AHA มันจึงไม่ระคายเคืองผิว แถมยังมีความอ่อนโยน pH เทียบเท่ากับน้ำเลยนะคะ สารสกัดที่ว่าเรียกว่าสารสกัดมะละกอค่ะ โดยไซเอามาทำในเซรั่มขวดนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ เรียกว่าเซรั่มเอนไซม์มะละกอ ตัวนี้ไซแนะนำให้ใช้เป็นประจำควบคู่กับผลิตภัณฑ์ whitening ตัวอื่นของไซเลยนะคะ ใช้ควบคู่กันรับ